ไม่รู้จะคุยอะไรจะคุยเรื่องเดิม เรื่องเดิม คุยอยู่กับที่ คุยอยู่กับที่ แต่ให้เห็นสิ่งที่เคลื่อนที่อยู่ภายใน เนี่ยเหมือนเรานั่งเรานั่งอยู่กับที่เนี่ยแต่เราจะเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนที่อยู่ภายใน ไม่ว่าอะไรจะผ่านมาผ่านไป รับรู้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเขา ครูบาก็ย้ำอยู่แต่เรื่องเดิม รู้อยู่กับที่นี่แหละแต่ไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่นั่นนะให้เราเรียนรู้เขา ไม่ว่าอะไรต่างๆที่จะผ่านเข้ามา <coughs> ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆอารมณ์ความพอใจไม่พอใจหรืออาการใดอาการหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นมันมันไม่เหมือนกันทุกคนแต่เพียงแค่เรารับรู้ รับรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา คืนเข้ากลับไปสู่ความเป็นเข้านั่นแหละ ความ <coughs> ความพอใจไม่พอใจอย่างที่ครูบาบอกสิ่งพวกนี้มันเป็น ธรรมชาติทั้งหมด มองเขาว่าเขาเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ใช่ไหมล่ะเขาเป็น อารมณ์อันหนึ่ง เขาเป็น แล้วแต่ใครจะเรียกบางคนก็เรียกว่าอาการ หรือพฤติกรรม หรืออาการของขันธ์อะไรพวกเนี้ย มันแล้วแต่ใครจะเรียกแต่ก็สื่อออกไปเพื่อ เพื่อให้ความเข้าใจ เท่านั้นเอง วิธีปฏิบัตินั่นแหละที่ครูบาย้ำ ย้ำอยู่ตลอดว่า หัวใจของการหัวใจของศาสนา สอนเรื่องทุกข์และวิธีพ้นทุกข์ ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็มาเรียนรู้สิอะไรคือทุกข์ ใช่ไหมพอเรามาเรียนรู้ว่าอะไรคือทุกข์ ความพอใจไม่พอใจความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆวิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาภายใน สิ่งนี้ คือตัวทุกข์ ใช่ไหมโยมสิ่งนี้คือตัวทุกข์ ใช่ไหมแต่มันยังไม่มีผู้เสวยทุกข์ถ้ามันยังไม่มีผู้ยึดนะ ใช่ไหมล่ะถ้าเรายึดเมื่อไหร่ว่าเฮ้ยเราโกรธพอเมื่อเราโกรธปุ๊บเราเป็นโกรธทันที อ๋อเข้าใจไหมล่ะ มันมีแต่อารมณ์มันมีมันมันมีแต่อารมณ์หรืออาการที่เกิดขึ้นแต่มันยังไม่มีผู้เข้าไปเสวยอาการถ้าเกิดเรารู้อย่างเดียวนะ อ่าแต่ถ้าเราเรารู้อย่างเดียว เรารู้อย่างเดียวเราไม่เข้าไปเป็นเข้าอ่ะ เนี่ยมันมีแต่มันมีแต่ทุกข์แต่มันยังไม่มีผู้เสวยทุกข์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อย่างเดียวปุ๊บเราจะเข้าไปเป็นเข้าทันที กลายเป็นเราไม่พอใจ เราพอใจเราไม่พอใจเราฟุ้งซ่าน เนี่ยตรงเนี้ย มันมันมันเป็นข้อต่อกันตรงนี้ ระหว่างทุกข์ กับวิธีพ้นทุกข์ไอ้วิธีพ้นทุกข์ที่ครูบาบอกว่าเราต้องมาเป็นคนรู้คนดูเฉยๆเนี่ยเราถึงจะพ้นออกออกมาจากเข้า พอเข้าใจไหมถ้าครูบาพูดอย่างนี้ อ่านั่นแหละ ครูบาก็ย้ำอยู่ที่เดิมให้โยมไปฝึกกันตรงนี้ นั่นแหละเพราะทุกคน มีกันทุกคนแหละอาการพวกเนี้ย แต่แต่แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาเกิดขึ้น รับรู้และอย่าเข้าไปเป็นเขา เท่านั้นพอ พอเข้าใจเนาะ มีใครจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีก็เอวังนะ
แล้วมันจะดับได้ถาวรครับพวกอารมณ์อาการ
ดับไม่ถาวร สิ่งพวกนี้ดับดับไม่ถาวรความคิด ความคิดมันดับไปแล้วเรื่องใหม่ก็ขึ้นมา สิ่งนี้ดับไป ไอ้สิ่งสิ่งใหม่ก็ขึ้นมามันก็เป็นอย่างนั้นเพราะธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ อ่าแต่สิ่งที่เราสิ่งที่ดับถาวร สิ่งที่มันจะดับถาวรคือให้เรามาดับตัวที่จะเข้าไปแก้ไข อ่าให้เราให้เรามาดับไอ้ไอ้กรรมวิธีที่เราจะเราจะไปทำอะไรกับเขาสักอย่างเนี่ย นั่นแหละให้เรามาละตัวนี้ซะ ให้เหลือแค่ รับรู้กับสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นพอ
มันดับมันดับตัวที่จะไปยึดเอาอารมณ์มาใช่ไหม
ใช่ให้มาดับไอ้ตัวที่จะไปยึดที่จะไปแก้ไข ที่จะไปทำอะไรกับเขาสักอย่างอ่ะให้เรามาดับตัวนี้ นั่นแหละ
ถ้าถ้าเปรียบถ้าเปรียบอารมณ์เหมือนเหมือนถ้วยอาหารเนี่ยถ้าเราไม่กินก็ไม่เป็น
ใช่
ไม่ไม่
ก็อย่างที่ครูบาบอกไงว่าเนี่ยเหมือนบาตรครูบาเนี่ย ใช่ไหมโยม เนี่ยสิ่งนี้เป็นของว่างเนี่ยใช่ไหมมันก็เป็นอิสระของมันอยู่อย่างนี้ บาตรใบเนี้ย มันก็เป็นอิสระของมันอยู่อย่างนี้ แม้กระทั่งอารมณ์ก็เหมือนกันอารมณ์มันก็อิสระด้วยตัวของมันเอง ทุกๆอาการที่เกิดขึ้นน่ะมันอิสระด้วยตัวของมันเองหมด เราไม่ต้องไปหมายเลยว่าสิ่งนี้เป็นเรา ใช่ไหมล่ะเราแค่รับรู้เหมือนเหมือนเหมือนโยมรับมองครูบาเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เหมือนโยมมองครูบาเนี่ย เท่านั้นเองโยมก็มองความคิดเหมือนมองครูบานี่แหละแต่มองแบบไม่ต้องให้ค่าอะไรเลย อ่านี่แหละเท่านี้แหละ เนี่ย อารมณ์มันก็อิสระด้วยตัวของเขาเองทุกๆอาการอิสระด้วยตัวของเขาเองหมด เท่านั้นเองเราไม่ต้องไปหมายว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรสิ่งนี้ เฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีผู้หมายก็ให้มารู้ผู้หมายนี่อีกทีนะ อ่านั่นแหละ
ถ้าจะว่าไปนี่มันก็เหมือนเรื่องอีกทีเลยนะฮะบริหารจัดการอารมณ์ เพียงแต่ว่าไม่ไม่ไม่มี ไม่มีกรรมวิธีไปจัดการ
ใช่
แค่แค่เรารับรู้
ก็ที่
ว่ามันมีอารมณ์อาการอะไร
ใช่ก็ที่ที่ที่เราคุยกันนั่นแหละ วิธีแก้คือการไม่แก้วิธีปฏิบัติคือการไม่ปฏิบัติเอาแค่รู้พอ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโยมมันต้องไปต้องไปสร้างความเคยชินต้องไปฝึกฝน เมื่อเช้าคุยกับโยมนาทีอยู่เลย โยมนาทีก็เริ่มเข้าใจแล้วเราไปแก้อยู่ตั้งนาน เราไปพยายามจะแก้พยายามที่จะทำอะไรกับเขาสักอย่างอ่ะ ให้ละไอ้ผู้พยายามสิ่งพวกนี้ซะ ให้เหลือแค่รับรู้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับเขามันก็เลยเบาขึ้นมาว่าเออนายกแกก็พอจะเข้าใจแล้ว นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้ เขาแค่รับรู้พอ
อาจารย์ขยายความที่ว่าวิธีแก้โดยโดยไม่เข้าไปแก้ครับ
ก็นี่ไงก็วิธีแก้คือการไม่แก้ก็คือรับรู้อย่างเดียว ใช่ก็คือรับรู้อย่างเดียว ไม่ต้องสร้างกรรมวิธีที่จะไปดับความคิดจะไปละความคิด ไม่ต้องสร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นมาเลย นั่นแหละ
คือถ้าเราคิดจะไปแก้ไขไปไปไป ไปกระทำอะไรเนี่ยมันมันจะเป็นตัวตนเราก่อน
ความเป็นตัวเป็นตนเกิดทันทีใช่
ก่อความ ก่อความเป็นตัวตนเกิดขึ้นมา
ใช่ความเป็นตัวเป็นตนเกิดขึ้นมาตรงนั้นเลย เพราะว่าเราเรากำลังสร้างสร้างกรรมวิธีขึ้นมาความเป็นเรามันอยู่ตรงนั้นเลย ครูบาถึงบอกว่าอย่าอย่าสร้างสร้างความเป็นเราตรงนี้ขึ้นมา อย่าไปเอาตัวตนไปปฏิบัติเอาให้แค่ มีมีอะไรเกิดขึ้นมาเอาแค่รับรู้พอเอาธรรมชาติรู้ไปเรียนรู้ไอ้สิ่งที่มันคิด สิ่งที่คิดก็คือธรรมชาติอันหนึ่งไอ้สิ่งที่รู้ก็คือธรรมชาติอันหนึ่ง เอาเนี่ยให้มันให้ให้เอาธรรมชาติไปเรียนรู้ธรรมชาติกันเอง
ปล่อยให้ธรรมชาติเขาเขาทำงานของเขาเอง
ใช่ปล่อยให้ธรรมชาติเขาทำงานเขาเองมันเป็นอย่างนี้ อืม
ไม่ต้องสร้างเราขึ้นมา
ไม่ต้องสร้างเราขึ้นมา
ไม่ต้องไปแทรกแซงธรรมชาติ
ไม่ต้องไปแทรกแซงเลย
ผู้แทรกแซงก็คือ ความเป็นเราขึ้นมา
ก็คือ ความเป็นเราเลยผู้แทรกแซงอ่ะ นั่นแหละมันจะมีความรู้สึกว่าความเป็นเราอยู่ตรงนั้นทันทีความเป็นตัวเป็นตนอยู่ตรงนั้นทันทีต้องสังเกตดีๆตรงนี้ แล้วจะเข้าใจ
เหมือนมันมีอารมณ์เกิดขึ้นถ้าเราไปยึดเอาอารมณ์เราก็จะ ทุกข์ใจกับอารมณ์นั้น
เราไปยึดไอ้ความคิดด้วยว่าที่ที่ครูบาบอกว่ามันหมายว่านั่นอารมณ์เรา เราไม่ทันความคิดตัวนี้ไงเราก็เลยอารมณ์นั้นก็เลยเป็นเราไอ้ความคิดที่หมายก็เลยเป็นเราหมดเลย คราวนี้ทุกข์เลย นั่นแหละแต่ถ้าเราไม่เชื่อไอ้ตัวที่หมายและไม่เชื่อตัวที่อารมณ์ด้วยแค่รับรู้อย่างเดียวสิ่งนี้มันเป็นเพียงแค่ สังขารเท่านั้นที่มันสร้างตัวมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็สลายไป นั่นแหละ
บางทีมันก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะมาคิดมายึดเอาความคิดความนึกอารมณ์
ใช่
ต่างๆมันมันก็ไปยึดเอาอาการทางกายใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้วแต่มันจะยึดมันยึดอารมณ์เรามันยึดกายเรา นั่นแหละสิ่งไอ้ความคิดพวกนี้มันมันสร้างตัวมันขึ้นมาแต่เราไม่ทันมัน อื นั่นแหละ
พุทธศาสนาสอนแค่นี้ใช่ไหมครับ
สอนแค่นี้หัวใจเลย หัวใจนี่เลย หัวใจของของศาสนาสอนเรื่องทุกข์และวิธีพ้นทุกข์ นั่นแหละ ตรงนี้เลยโยม นั่นแหละ ก็ก็ที่เราคุยกันนั่นแหละรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาสังขารไม่เที่ยง ก็พระพุทธองค์ก็ชี้ให้มาตรงนี้ไงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่พระพุทธองค์ใบไม้ที่พระพุทธองค์ใช้คำว่าใบไม้ในกำมือ กำมือก็มีอะไรล่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารก็นี่ไง แค่เท่านี้เอง ใช่
ก็คือขันธ์ห้านี่นะ
ก็เป็นขันธ์ห้านี่แหละ
ก็คือกายกายใจเรานี่แหละนะภาษาไทย
ใช่ นั่นแหละ
ก็คือความคิดนึกอารมณ์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
กายกายแล้วก็ความคิดนึกอารมณ์
ใช่นั่นแหละก็รวบรวมมามีรูปกับนาม
ก็คือภาษาไทย
อืม นั่นแหละรูปกับนามแล้วก็ผู้รับรู้เท่านั้นเอง นั่นแหละ พอจะเข้าใจเนาะ โยม <laughs> เอาไป เอาไปฝึกฝนเอา อ่านั่นแหละแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปสังเกตไปสังเกตไป แล้วเดี๋ยวมันจะรู้รอบพอรู้รอบคราวนี้มันจะเข้าใจเองว่า ไอ้คำว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมันเป็นยังไง นั่นแหละ เอาเนาะเอวัง
สังเกตแต่ไม่ไม่ได้เจตนาที่จะสังเกตมันใช่ไหม
สังเกตแบบเจตนา สั่งแบบรับรู้อะรับรู้แบบไม่เจตนา กับรับรู้แบบที่มีเจตนาแต่เรารู้แล้วว่าไอ้เจตนาเราสร้างขึ้นมาใช่ไหมแต่เราจะใช้เขาหน่อย อันนั้นได้ ทำด้วยรู้ก็ทำด้วยความไม่รู้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ
เหมือนเหมือนขอขอโอกาสนะคะ
อ่า
ก็คือเหมือนที่เราจะทำงาน
อ่า
ก็คือเราใช้
เราใช้
เราใช้ความคิด
อ่า
ตัวนั้นว่าเราจะวางแผนทำอะไร
ใช่ใช่
อันนั้นคือเราใช้
อ่านี่เราใช้
ถ้าเมื่อไหร่อารมณ์มันลอยมาหรือผัสสะมันมากระทบเราเห็น
อืม อืม
อ่าเราไม่ได้ไปทำอะไรก็แค่เห็นแต่ถ้าเมื่อไหร่จะทำงานในชีวิตประจำวันปกติเรารู้ว่าเราจะทำอะไร
ใช่แค่เห็น อ่า อ่า ใช่ใช่
อันนั้นก็คือเราใช้
นั่นคือเราใช้
แต่จำเป็นก็ต้องใช้เพราะว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตนะเราจะ
ใช่ ใช่พอเราใช้เสร็จแล้วก็ปล่อยเลย
ระหว่างจะค่ะ
วางเลยมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะสาธุ
เหมือนกับที่ครูบาใช้คำว่า พุทโธพุทโธพุทโธไอเนี่ยเราใช้แล้วเห็นไหมแต่นี่เราปล่อยแล้วครูบาก็ไม่ได้ใช้พุทโธตลอด
ค่ะ
อ่าเนี่ยแค่นี้เอง นั่นแหละ
ใช้ใช้เสร็จก็วาง
ใช้เสร็จก็วาง
ค่ะ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละเหมือนตัวเจตนาก็เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อเราเจตนาจะที่จะสังเกตเฮ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่ไปเราจะสังเกตเขาหน่อยเมื่อมันเข้าใจปุ๊บเราก็ทิ้งตัวสังเกต นั่นแหละคราวนี้มันก็จะอยู่กับรู้ที่มันอิสระเหมือนเดิม
แต่แต่เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้คือเราใช้
อ่าเราต้องรู้ที่ครูบาพูดเมื่อกี้คำว่า
เราเป็นคนจัดการความคิดบงการความคิดว่าเราจะต้องวางแผนทำอะไรในแต่ละวัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช้
แต่ให้รู้
นั่นแหละให้รู้ถูกต้องเลยใช้ด้วยรู้ก็ใช้ทำทำด้วยรู้ก็ทำด้วยความไม่รู้ไม่เหมือนกัน นั่นแหละ ถ้าทำด้วยความไม่รู้นะมัน มันคล้ายๆว่ามัน
ไม่มีสติ
มามันมันคือความคิดเป็นค่าไปหมดเลย นั่นแหละ
เราออกจาก การตกเป็นทาสของอารมณ์มามาเป็นนายของอารมณ์
อ่าใช่ครับ
เราใช้อารมณ์ความคิดในการทำงานในการดำรงชีวิตใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละครับมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าเราไม่รู้เราก็จะตกเป็นทาสเขามีแต่เขาใช้เราครอบงำเราเราก็เลยทุกข์กับเขา
ใช่ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ
ที่ที่พระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องประคอง ไม่ต้องประคองก็คือ
อ่า
ไม่ต้องไปเกาะอยู่สติตลอดเวลาว่าตอนนี้เดินนะตอนนี้
ใช่นั่นแหละ
คิดตอนนี้อะไรเนี่ยไม่ต้องก็คือปล่อยให้เป็นอิสระเลย
ใช่ ปล่อยเป็นอิสระเลยก็เนี่ยก็มันมันก็รู้แบบอิสระของมันอยู่แล้วเราคุยกันเนี่ยมันก็รู้ เราก็ไม่ต้องเรามันจะเดินไปนู่นไปนี่เราก็รู้เราไม่ต้องไปประคองกายเลย ใช่ไหมไอ้ประคองอะไรมันคือการเอาตัวตนเข้าไปปฏิบัติแล้วอ่านั่นแหละ ปล่อยให้เป็นอิสระของมันอย่างนี้แหละ นั่นแหละ
ตัวตนนี้ไม่ใช่ร่างกายใช่ไหมเป็นแค่ความคิดที่เราสร้างขึ้นมา
มันเป็นนามธรรม
ขึ้นมา
มันเป็นนามธรรมที่เราสร้างขึ้นมาแต่ความรู้สึกเป็นเรามันไปอยู่ตรงนั้น อ่า ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเข้าใจนะ ถ้าเข้าใจมันจะมีเป็นผลดีกับการปฏิบัติมากเลย นั่นแหละมันจะไม่พอมันเห็นตรงนี้ว่าเราสร้างตัวตนขึ้นมาใช่ไหม มันจะเห็นเห็นว่าเอ้ย เราเราเรามันไม่มีอ่ะแต่เราสร้างเราขึ้นมาสร้างความรู้สึกเป็นเราขึ้นมาแล้วลงลงความรู้สึกเป็นเราตรงเนี้ย นี่แหละ อ่า นั่นแหละต้องต้อง ค่อยๆไปเรียนรู้เอาสังเกตเอา อ่า เอาเนาะเดี๋ยวจะนานไป <laughs> เออ